สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปหาเงินฟรีมาใหม่นะเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปนะก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับแค่เราดาวน์โหลดแอป ก็ถอนเงินได้เลยนะครับซึ่งแอปนี้นะครับถอนเงินได้จริงนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชัวร์นะก็สามารถที่จะดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะว่าจะดาวน์โหลดตามผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากดาวน์โหลดนะแล้วก็สนใจนะครับคุณนะครับต้องมีบัญชีของ True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปที่มีชื่อว่า Animal Condo Merge Cat Kitty นะเป็นแอปที่สามารถหารายได้เสริมนะครับก็จากการที่เรานั้นโหลดแอปนะครับแล้วก็ถอนเงินเลยนะครับเพราะว่าทางแอปเขาอยู่ในช่วงของทดลองการใช้เปิดตัวก็เป็นกิจกรรมของทางแอปที่เขาต้องการที่จะดึงคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่งแอปตอนนี้มียอดเพียงแค่ 5K หรือประมาณ 5,000 ครั้งเท่านั้นเองนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ พื้นที่ถ้าเราอยากดาวน์โหลดนะเราต้องเตรียมพื้นที่ในโทรศัพท์ของเราให้ว่างนะประมาณ 64 เมกะไบต์เนาะซึ่งโทรศัพท์ที่เราจะใช้ในการดาวน์โหลดต้องเป็นAndroid เท่านั้นเองนะครับไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของ iOS ได้นะครับตรงนี้ โอเคนะเราก็ทำการกดติดตั้งเลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับระหว่างที่แอปกำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็นับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ สนใจนะครับก็ไปสมัครในส่วนของ True Money ก่อนนะเพราะว่ามีหลายคนก็ถามมาว่า เครือข่ายวันทุกคอสามารถสมัครได้หรือเปล่าการสมัครบัญชีของ True Money Wallet นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ซิมโทรศัพท์อะไรเครือข่ายใดคุณก็สามารถที่จะสมัครกับ True Money Wallet แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับตรงนี้เนาะเมื่อคุณสมัครเรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาดาวน์โหลดแอปของ Animal Condo กันนะครับแล้วก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้แอปก็กำลังทำการโหลดอยู่นะและให้เราทำการกดที่คำว่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับเมื่อเรากดไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาบอกว่าให้เราถอนเงินเลยนะคลิกที่นี่เพื่อรับเงินนะครับกดตรงนี้เลยนะครับแค่เราโหลดแอปแล้วก็ไม่เล่นเกมอีกนะแล้วก็ไม่ได้ลงทุนเลยเพราะว่าไม่มีการลงทุนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เชิญเพื่อนเลยเพราะว่าเราไม่อยากเชิญเพื่อนอีกตรงนี้นะครับเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดที่คำว่ารับรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรานะใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เลยนะอย่างที่ผมบอกนะว่าเราแค่โหลดแอปก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมนะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงไปนะครับ ตรงนี้ให้เราเช็คดีๆว่าใช่เบอร์ของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็แก้ไขตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าว่ามันใช่ก็กดตกลงไปเลยนะ หรือถ้าเราตามวัวนะ เราก็ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่นะแล้วกดย้อนกลับไปตรงนี้แล้วก็กดแก้ไขใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะโอเคนะครับ เมื่อเราแก้ไขแล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กดถอนเงินไปเลยนะครับ เสร็จสิ้นทุกคนนะถอนสำเร็จก่อนนะรอการชำระเงินนะครับ ทีนี้ทางแอปเขาได้บอกว่าเล่นเกมแล้วก็รับชมโฆษณาจะได้รับเพชรเพิ่มนะครับ ก็ถ้าหากว่าเรานะไปรับชมโฆษณาก็คือวิดีโอโฆษณาภายในแอปนะครับ ภายในเกมนี้นะครับเราจะได้รับในส่วนของเพชรเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเพชรตรงนี้แหละนะก็จะนำไปถอนเงินนะเข้าบัญชีของ True Money Wallet อีกทีหนึ่งนั่นเองทุกคนนะ ซึ่งเมื่อกี้นะครับเราได้ถอนเงินไปกี่บาทนะก็สามารถที่จะมาเช็คได้ตรงนี้ทุกคนนะที่คำว่าบันทึกนะครับ เมื่อกี้เราได้ถอนไปอยู่ที่1บาท.05 สตางค์ทุกคนนะก็กดกากบาทปิดไป แล้วก็รอให้ทางแอปเขาโอนมานะครับ ถ้าหากว่าเรานะไปทำการดูวิดีโอโฆษณาแล้ว แล้วก็ได้เพชรมา เราจะถอนเงินต่อนะ เราต้องทำภารกิจก็คือเงื่อนไขการถอนเงินมีอยู่ว่าต้องล็อกอิน 1 วันนะ อันนี้ถ้าเราจะถอนอยู่ที่ 1 บาท 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็กดคำว่าเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็น1/1นะครับ ทีนี้เราก็เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะทำการกดย้อนกลับไปนะเพื่อว่าเราจะไปหาเพชรตรงนี้นะครับ การหาเพชรก็คือเป็นการที่เรานั้นเล่นเกมนั่นเองทุกคนนะก็เกมนี้เราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ลากนะ ลากแมวตัวที่ 1 ไปหาตัวที่ 2 นะครับ แบบนี้ทุกคนนะ แล้วก็ปล่อยนะครับ และเราก็จะได้เป็นแมว เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะ เราก็กดที่คำว่า รับตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มากดตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไรเนาะ และอ๋อเป็นการซื้อแมวนะเลเวล2นั่นเองเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้เขาเขียนว่าคลิกที่หีบสมบัตินะ คุณจะได้รับเป็นกล่องของขวัญซึ่งภายในกล่องขวัญนี้จะมีในส่วนของเพชรนะ ให้เราคลิกที่หีบสมบัตินะ แล้วก็รับชมวิดีโอโฆษณาให้จบ1วิดีโอนะครับ เรามาดูกันว่าการรับเพชรจากแอปนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับ มันคุ้มหรือเปล่านั่นเองนะครับ เราก็กดดูต่อไปเลยนะครับ และเมื่อเรานะครับดูวิดีโอจนจบไปนะครับ เราก็กดปิดตรงที่คำว่ากากบาทตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้รับเพชรมา โอ้ เราได้รับแค่ 0.84 เพชรนะ ซึ่งการถอนขั้นต่ำต้องใช้อยู่ที่ 105 เพชรด้วยกันนะ ถือว่าน้อยมากนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำเลยว่านะครับให้เราแค่ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ แล้วก็ ไปถอนแอปเลยนะครับ ก็คือนะครับถอนการติดตั้งเลยนั่นเองนะ เพราะว่า มันต้องใช้เพชรที่ค่อนข้างเยอะมากนะ ถ้าหากว่าเราจะเล่นต่อนะ ด้วยการที่เรานั้นจะสะสมเพชรนั่นเองนะ แต่ว่า ถ้าหากว่าเราอยากหาเงินต่อไป มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราสามารถหาได้นะผมนะก็คือนะเป็นวิธีการแนะนำแอปนี้เองนะครับผมนะก็โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปแนะนำตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมน่าสนุกดีอยู่นะ <laughs> ผมชอบเกมสไตล์นี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นการวงล้อนะเดี๋ยวเราลองหมุนแล้วกันเนาะมันจะคล้ายเป็นแอปอื่นแล้วเปล่าที่ว่าถ้าเราหมุนแล้วมันจะล็อกแค่เพชรอย่างเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราลองหมุนกันแล้วกันเนาะแล้วก็รับชมวิดีโอให้จบนะครับตรงนี้นะ เมื่อเรารับชมวิดีโอจนจบแล้วมันก็จะหมุนไปอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ระหว่างที่ผมรับชมวิดีโออยู่นะครับ ก็เหมือนว่ามีเงินเข้ามาทุกคนนี่นะครับ 1.05 บาทที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้นั่นเองแล้วก็สรุปว่านับแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงนั่นเองทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวผมไปรับชมวิดีโอกันต่อนะครับ เมื่อผมรับชมวิดีโอโฆษณาจบแล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ก็ทีนี้นะครับมันก็จะหมุนไปนะ อย่างที่ผมบอกนะมันจะล็อกที่เพชรหรือเปล่าล็อกที่เพชรเหมือนเดิมนะก็ยังดีอยู่ได้มาอยู่ที่ 1.05 เพชรนะครับแล้วก็ได้รับเป็นในส่วนของตัวละครแมวตัวใหม่นั่นเองทุกคนนะมีโฆษณาเข้ามาอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เราดูให้จบกันแล้วกันตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็ได้รับชมวิดีโอจนจบแล้วก็กดกากบาทตรงนี้เลยนะครับ เสร็จสิ้นนะครับผมนะก็เมื่อกี้เราถอนเงินแล้วก็มาที่เมนูเพชรนะครับ แล้วก็ ไปที่คำว่าบันทึกนะนี่ครับเขาชี้แล้วว่าเราได้ถอนเงินไปแล้วกดเข้าไปเลยนะ อันนี้นะผมนั่นก็คือเป็นการชำระเงินสำเร็จนะครับ ก็สรุปว่าแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงเลยทุกคนนะก็ใครที่สนใจนะผมนะก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งแล้วก็มารับเงินฟรีกันได้เลยนะครับ เล่นแอปไปสักพักหนึ่งนะก็เงินก็เข้ามาทุกคนนะมีช่องทางหนึ่งที่ผมบอกก็คือว่าช่องทางของการแนะนำเพื่อนก็กดตรงนี้ไปนะครับ การแนะนำเพื่อนของแอปนี้นะเราสามารถที่จะแนะนำไปได้ ด้วยการกดเชิญตรงนี้ไปแล้วก็ กดแชร์ไปยัง ช่องทางของโซเชียลต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อมีคนสนใจเขาสมัครผ่านลิงก์ของเรา และรับชมโฆษณา 20 วิดีโอโฆษณาขึ้นไป เราจะได้รับไปเลยรับ 1.5 บาทตรงนี้นะครับ เราก็ไปบอกเพื่อนๆของเรานะครับให้เขามารับเงินฟรีจากแอปนี้นะ ก็ไปแชร์ด้วยนะครับตรงนี้ เผื่อว่านะเราก็บอกเพื่อนของเราว่าช่วยดูวิดีโอโฆษณาประมาณ 20 วิดีโอก็พอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเขาด้วยแล้วกันเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็ใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมนะก็จะกดแชร์ไปยังไลน์เลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะผมกดแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นับอย่างที่ผมบอกก็คือว่าให้คนที่เราแชร์ไป เขาดูวิดีโอโฆษณาจนจบ 20 วิดีโอโฆษณาขึ้นไป เราก็มากดรับเงินได้เลยนะครับ 1.5 บาทตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะก็ใครนะครับที่สนใจนะครับก็รีบไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แอปนี้นะครับยังมีกิจกรรมนี้อยู่นะก่อนที่ว่ามันจะปิดกิจกรรมนี้ไป ถ้ามันปิดกิจกรรมนี้แล้ว เรามาโหลดแอปนี้ เราต้องใช้เวลาในการที่เราจะรับเงินด้วยการแลกเป็นเพชรแล้วก็แนะนำเพื่อนเราจะไม่มีโอกาสในการโหลดแอป แล้วก็ถอนเงินได้เลยนั่นเองนะครับผมนะใครที่เห็นโอกาสก็ไปกดรับเงินฟรีได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ